งานเยอะครับ
งานลุมเลยค่ะรีบรีบปั่นรีบปั่นเรียกว่าปั่นรายได้หรือเปล่า
อ๋อใช่ อ่าก็
โกยโกยเงินเก็บค่าคลอด
มันเป็นเรื่องธรรมดาก็ถือว่าแบบ เออผม พูดงี้แล้วกันผมเคย พูดกับลูกไว้ว่าก่อนที่เขาจะคลอดวันหนึ่งบอกว่าเออหยิบซาลาเปามาเยอะๆนะลูก
เออ
ดูแล้วเหมือนน้อง ทีกับพีเขาก็หยิบมาให้เออก็ก็ขอบคุณมากลูกนะ
อ๋อ
เรียกว่าตอนนี้เจ็ดวันเต็มหรือยัง
แต่มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าก็ก็มีงานแบบค่อนข้างเยอะ
แต่ว่าเวลาผู้จ้างงานเนี่ยเขา
อืม
request น้องหรือ request พ่อกับแม่
เขาก็ request ไปด้วยกันนะ
เออ เป็นการแข่งกันแพ็คครอบครัว
<laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นเป็นเป็นแบบเหมือนครอบครัวมากกว่าครับแล้วก็เอ่อแต่ก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าเออจริงๆเด็กๆก็น่ารักทำให้แบบว่าเขาสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
เป็นไงคะความ
ตอนนี้ยังอืม
ความน่ารักของลูกเราทำให้แบบว่าสามารถเออมีงานอะไรได้เรื่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เป็นงานมากด้วย
ใช่ก็แปลกมากเลยอย่างแบบอย่างน้องพีคนเล็กเนี่ยเขาจะแบบไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่แล้วก็แบบพร้อมที่จะแบบเจออ่ะอย่างเจอนักข่าวอย่างเงี้ยสมมุติว่าถ้าเผื่อพ่อแม่อยู่ด้วยเขาจะโอเค
อืม
ก็จะยิ้มแย้มแบบโบกมือทักทายอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ต้องบอกว่าคือผมกับผมกับออยเนี่ยก็ก็สอนเขาด้วยแหละว่าเวลาไปเจอคนอื่นก็โบกมือนะลูกโบกมือให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เวลากลับบ้านไปเขาเล่าพูดอะไรไหมคะว่าวันนี้เป็นยังไงอะไรยังไงมีการ
เราก็จะถามเขาว่าเป็นไงลูกวันนี้สนุกไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าสนุกสนุกชอบอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เขาชอบไหมคะดูเขาชอบไหม
อย่างตอน
ก็ดูชอบนะดูว่าชอบนะแต่ว่าพอถึงเวลา
กับการมาออก
เราก็ยังไม่รู้หรอกครับเพราะว่าเขายังเด็กมากอะไรเงี้ยเออ
เออ อย่างตอนรับงานครอบครัวเนี่ยมีการสกรีนหรือมีการเลือกยังไงบ้างคะมีการคุยกันไหมคะกับพี่ออย
อย่างแรกก็คือต้องดู product ที่ที่เราที่เราจะไปเป็นเป็นอ่าสมมุติพูดถึงงานพรีเซนเตอร์ก็ต้องดูก่อนว่า
อืม อ่าอ่า
product ตัวนี้เราโอเคไหม
อ่า
เอามา test ด้วยตัวเองก่อนอะไรเงี้ยครับอย่างยาสีฟันหรืออะไรเงี้ยก็คือชิมเองก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วลูกบอกว่าอร่อย
อ่า อ่ารู้ว่าอร่อย
<chuckles> เออ
ตอนนี้ก็คือเขาก็ก็แปรงตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับผมหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบางตัวก็ต้องได้รับการรับรองจากทางการแพทย์อะไรที่มันเหมาะเหมาะสมด้วยครับ
อย่างตอนนี้แบบโควิดมันกลับมาเวลาเอาน้องมาออกงานอะไรเงี้ยมันต้องระวังไหมคะ
แอบระแวงไหม
แล้วพี่พี่ออยก็ท้องด้วยตอนนั้น
ก็ ทุกทุกครั้งที่ไปงานเนี่ยก็ก็ต้องตรวจ เอ ที เค ทุกทุกคนที่เข้ามาร่วมงานอย่างอย่างงานเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วที่ที่มาที่พารากอนเนี่ยครับ
อืม
เขาก็จะมีกระบวนการในการตรวจสอบคือทุกคนที่เข้ามาอยู่ภายในบริเวณงานเนี่ยก็ก็ต้องตรวจ
อืมอืมอืม อ่า
เอ ที เค มาต้องได้ผลแล้วทุกทุกคน
จริงๆเรา เราแอบกังวลมันด้วยไหมคะน้องน้องน้องยังเด็กยังไม่ได้ฉีดวัคซีนยังไม่ได้อะไร
เนื้อคือก็กังวลเนี่ยก็กังวลระดับหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องมีมาตรการในการรับมือ
อืมก็คือจะ request request งานไปด้วยเลยว่าขอคน
ที่ที่เหมาะสมใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เข้างานตรวจ เอ ทีเคนะ
อันนี้เป็นเรื่องแรกเลยเป็นเป็นสิ่งที่เรา concern
อืม อย่าง
จะถาม
อ่ะ
อ่ะไลฟ์สดนิดนึงค่ะ ตอนนี้คุณพ่อยังแบบคอนเทนต์ยังไลฟ์สดตลอดไหมคะให้แฟนๆติดตามน้องๆความเคลื่อนไหว
อย่าง อย่างวันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับผมเอ่อก็อาจจะมีแบบช่วงนี้อาจจะมีแบบวันวันหนึ่งคือแล้วแต่เราสะดวกดีกว่า
อ่า
เอ่อก็อาจจะไม่ได้แบบว่า force ตัวเองหรืออะไรเงี้ยเพราะว่า บางทีเราก็อยากจะแบบอยู่บ้านสบายๆแบบทำ
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อเล่นกับลูกมั่งอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่า จริงๆการไลฟ์สดมันก็ เป็นการถือกล้องแล้วก็อยู่อยู่กับลูกบางที
เออ
อย่าว่าแต่ลูกเลยเราก็เมื่อยมือเหมือนกันอะไรเงี้ยเออมันมันก็
อืม
ก็บางทีเราก็แบบอยากอยากจะพักบ้างบางทีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
แล้วบทช่างภาพเป็นยังไงคะ
แล้วบทช่างภาพใช่อะไรเงี้ย
เขาเข้าใจไหมพี่พี่บีมพอเราหยิบกล้องขึ้นมาเขาจะรู้เลยว่าเอ้ยเราจะมีการพูดคุยกับแฟนคลับหรืออะไรใดๆอะไร
อ๋อเราก็จะบอกว่าอ่าเดี๋ยวขอพ่อพ่อไลฟ์แป๊บนึงนะอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
เขาจะรู้ว่าไลฟ์คืออะไร
ก็ ใช่เขาก็จะรู้ว่าไลฟ์คืออะไรนิดนึงแบบว่าเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า เขาก็จะใช้ชีวิตปกติของเขาไปแบบทุกวันอยู่แล้วครับอืมเป็นเป็นชีวิตปกติธรรมดา
อืมอืม อย่างเล่นกันก็คือแบบจะเห็นแบบความธรรมชาติของการเล่นของลูกอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดที่แบบพี่พี ยกเท้าขึ้นมาหรืออะไรใดๆอย่างเงี้ยพ่อก็คือจะดุเลยเตือนเลย
ก็เป็นสิ่งที่แบบว่าต้องสอนอยู่นั้น
อืม
ครับผมเพราะเรื่อง เรื่องเอ่อการใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การเล่นกันที่แรงเกินไปอ่ะมันก็เป็นไม่ใช่รุนแรงเกินไปเราเราก็ต้องแบบว่าป้องกันหรืออะไรอย่างนี้ไว้ก่อนอยู่แล้วจริงๆแล้วเด็กเล่นกันก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะเขายังไม่เข้าใจว่าเท้ามันคือของของที่อยู่ข้างล่างมันของต่ำนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าการการเล่นกันโดยที่แบบเขาก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่ไม่ทันระวังแรงของตัวเองบางทีมันก็ก็คือเด็กอะเนาะมันยังไม่สามารถควบคุมพลังงานตัวเองได้เท่าเท่า
รุนแรงใช่ไหม
มี
ผู้ใหญ่แล้ว
มีชาวโซเชียลมาช่วยเลี้ยงยังไงไหม
เขาก็มีแนะนำบ้างครับไอ้สิ่งที่ดีเราก็เก็บมาเอ่อบางทีเตือนอะไรมาเราก็เราก็รับฟังอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นธรรมดา
แต่ยังไม่ถึงขั้นแบบมีดราม่าว่าแบบอะไรอย่างนี้เท่าไหร่
ไม่ค่อยมีนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเราก็ทุกคนผมว่าเข้าเข้าใจกันมากขึ้นอืม
สตรองขึ้นไหมคะจากครอบครัวเราครอบครัวพี่บีมก็แบบโอ้โหผ่านมาเยอะเหมือนกันคนแบบช่วยเลี้ยงเยอะเหลือเกิน
ก่อนก่อนหน้านี้ก็มีนิดนึง
อ๋อเอ่อช่วงนี้ก็ดูทุกคนก็จะดูเข้าใจมากขึ้นนะแล้วแล้วเวลาไปเจอที่ไหนเขาก็จะแบบทักว่าแบบคือมองเป็นมุมน่ารักไปมากกว่าอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า
อืม
ตอนนี้พ่อก็จะกลับมาร้องเพลงบ้างไหมคะแบบ
กับนี่ไงเพลงหนึ่งมีร้องอยู่เนี่ยในหนังภาพยนตร์เรื่องทวงคืน
เพลงบีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่
แล้ว comeback
อ๋
า
อะไรไหมคะ
แบบเพราะว่าเห็นร้องเพลงไปกับ
อ ก็
งานครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีเห็นว่าก็จะมีอยู่
<laughs> คอนเสิร์ต D2B นะครับเอ่อปลายปีพอดีมันปลายปีพอดีช่วงนี้คือจริงๆแล้วช่วงปลายปีก็เป็นช่วงที่ D2B ก็จะมีคอนเสิร์ต ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอยู่อยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ย ก็ขอกับทาง อาร์ เอส ไว้แหละว่าพอดี แฟนผมเขาจะคลอดทีนี้พอช่วงช่วงจะคลอดเนี่ย เขาจะผู้หญิงคลอดผู้หญิงท้องมันจะมีช่วงแบบเขาเรียกอะไรเบบี้บู
อ่า
อืม
เขาก็จะแบบเหมือนฮอร์โมนมันเปลี่ยนอ่ะเออแล้ว เราเคยผมเคยรับคอนเสิร์ตงานหนึ่งแล้วตอนนั้นตอนนั้นคือพี่ออยคลอดพอดี
ใช่แล้วพี่ออยจะคลอด
อืม
ก็ก็เผชิญกับอะไรที่แบบว่าเอ้ยมันเป็นครั้งแรกเราไม่รู้เหมือนกันแล้วเราไม่ได้ไม่ได้อยู่กับเขา
อืม
วันนี้เราก็เลยเป็นห่วงก็เลยบอกกับทางทาง อาร์ เอส ว่าแบบอ๋อเดี๋ยวปลายปีปลายปีนี้ของเว้นวรรคไว้ก่อนเพราะว่าอยากจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอยู่กับออยนี่แหละให้มากที่สุด
ก็
ครั้ง
ครับ
คือเป็นการขยับไปก่อนอย่างนี้ใช่
ที่แล้วเลยมันเจอ
แต่โปรเจกต์นี้ยัง
ไหมคะพี่บีม
คิดว่า
มีอยู่อยู่อยู่ใช่ไหมที่ที่คิดไว้ตั้งแต่แรก
ตอนแรกคิดคิดว่ามีนะอ่าแต่ว่าพอดี timing มันก็คือไม่ได้ก็คือเลื่อนไปก่อนนะครับ
อ่า
เหตุผลหลักๆตอนนั้นที่เราเจอคืออะไร
อืม
พี่ออยแบบ
อะไรนะครับ
ตอนนั้นที่เราเจอเหตุการณ์คืออะไรครั้งนี้เราถึงขอเลื่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ คือจำจำภาพตอนที่ออยเขาแบบ เขาร้องไห้ที่ไหล่เราได้อะว่าแบบ
อืม
ตอนเขาเขาแล้วเขาก็บอกว่าแบบ เราแค่แบบอยากเห็นหน้าเธอเราก็รู้สึกดีขึ้นแล้วอะ
อืม
แล้วผมไอ้คำพูดอย่างนั้นเราก็รู้สึกผิดมากเลยนะเพราะว่า
อืม
เวลาเวลาเราเล่นคอนเสิร์ตใหญ่อะมันซ้อมทุกวันครับผมออกจากบ้านไปตั้งแต่แบบแบบแปดโมงเช้าบางทีเขายังไม่ตื่นเลยอะแล้วกลับบ้านมาอีกทีก็คือแบบบางทีก็แบบดึกมากแล้วเพราะว่าตอนกลางวันซ้อมเต้นตอนกลางคืนไปซ้อมร้องต่ออะไรเงี้ยครับผมก็ บางทีกลับบ้านมาเกือบแบบห้าทุ่มอะไรเงี้ยเขาก็เข้านอนแล้วอะไรเงี้ยอืม ก็เป็นความรู้สึกว่าแบบเออเราเรารู้สึกผิด
ที่ไม่ได้อยู่
ผิดที่ไม่ได้อยู่กับเขาไม่ได้ใช้เวลาอยู่ตรงนั้นในช่วงหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนแรกที่แบบลูกแบบกำลังแบบอ่อนๆแล้วก็เขาต้องเผชิญกับฮอร์โมนที่มันเปลี่ยนแปลงไป
มันก็เลยติดใจเรา
นะครับ ใช่นิดนึงก็เลยอยากบอกก็บอกกับเขาว่าแบบไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยในช่วงระหว่างที่ท้องเนี่ยจนจนคลอดอ่ะเดี๋ยวเราจะอยู่กับเธอแบบหลังหลังจากนั้นอีกสามเดือนเดี๋ยวเราจะอยู่กับเธอ
ครั้ง ครั้งนี้พี่บีมก็เลยอยู่กับพี่ออย
ใช่ก็คิดว่าแบบไม่ไม่ว่างานละครอะไรที่มันยาวๆที่แบบว่าเราต้องไปทั้งวันอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ไม่ได้รับเลยครับก็รู้สึกว่าอยากอยากอยากใช้เวลาตรงนี้เพื่อแบบ
ยาวๆเลย
นิดนึงก็เป็นการชดเชยด้วยสิ่งที่เราเคยทำแบบว่าผิดพลาดมา
อ่า แก้ตัวเหมือนแก้ตัวไปนิดนึงรับก่อน
อันนี้พี่ออยรู้ไหมเนี่ยค่ะว่าพี่พี่เคยบอก
แบบเออ cancel งานอะไรโยกงาน
ไม่ไม่ได้บอกแบบขนาดนั้นแต่ก็บอกว่าแบบเออเราเราเราตัดสินใจว่าเราไม่รับนะอะไรเงี้ยคือคือตอนที่เขาเขาถามมาว่าจะจะมีไหมคอนเสิร์ตคือใจก็แบบอยากเล่นน่ะแต่ว่า เราก็คิดถึงภาพเมื่อประมาณสามปีสองปีที่แล้วอะไรเงี้ยว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบ ก็คิดมาคืนหนึ่งวันรุ่งเช้าก็ไปบอกเขาว่า ไม่เล่นดีกว่าอะไรเงี้ย
ต้องต้องคุยกับแดนก่อนไหมคะว่าเออพี่มีเหตุผลแบบนี้
อันนี้ไม่ได้ถามแดนเลยครับก็ตัดสินใจไปเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบ <laughs> เอออันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเราเราอาจจะต้องทำเพื่อเพื่อครอบครัวเราอะไรเงี้ยครับผมก็ต้อง
เออ พี่บีมคาดว่าต้องแบบถ้าจะกลับมา comeback จริงๆสามารถรับงานได้เต็มๆที่ต้องประมาณช่วงประมาณไหนคะ
กลางปีหน้า
อ๋อต้นปีหน้าก็ก็
เพราะว่าแบบ
ก็ได้
ผมว่าประมาณแบบกุมภามีนาอะไรเงี้ยก็ผมก็รับกลับมาทำงานในแบบวงการได้แบบเต็มๆเพราะฉะนั้นก็เรื่องนี้ก็ฝากด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่ามันเป็นการการแสดงแบบว่าและหลังจากนี้อาจจะเว้นวรรคไประยะหนึ่งก็อาจจะที่งานที่ได้เห็นอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นพวกละครรีรันอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้พี่พี่ออยเริ่มมีอาการแบบเบบี้บูอะไรอย่างเงี้ยบ้างบ้างไหมเพราะว่าเหมือนก็ท้อง
เขาก็จะมีช่วงที่แบบว่าเขา เอ่อ เหมือนอ่อนแอประมาณว่าแบบแพ้ท้องอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็
เออ อ่า
ก็จะมีช่วงที่ เหมือนฮอร์โมนเขาเปลี่ยนอะไรก็มีมีครับอืม
ก็จะอยู่กับเขาเลยประกบเลย
ก็อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้วด้วยด้วยความที่เราเราก็เป็นห่วงเขาด้วยระดับหนึ่งอย่างที่เคยเห็นแล้วก็ มัน มีงานอะไรที่ต้องทำด้วยกันอยู่แล้วด้วยครับผมซึ่งก็ถือว่าต้องเป็นโชคดีแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเออมาสนับสนุนครอบครัวเราอะครับผม
พี่บีมใช้อะไรในการรับมือครับเวลาแบบภรรยาเราแบบมีแบบความสวิงหรือว่ามีฮอร์โมนที่เปลี่ยนอะไรอย่าง
หน่อย
สวิงอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ย
ไอ้ที่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากเลยเพราะว่าตอนที่เขาเป็นครั้งแรกอ่ะ ผมงงนะว่าแบบเฮ้ยเธอเป็นไรเธอไม่เคยเป็นอย่างนี้คือ
อืม เออ
คือแฟนผมสำหรับผมเขาเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมาก
อืม
เป็นคนที่แบบว่า โหพูดอะไรฉับฉับ แล้วก็
เด็ดขาด
เออคือทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบเขาเขาเป็นคนที่แบบว่ามีโฟกัสมีแบบว่า
อืม
เวลาตั้งใจทำอะไรหรือว่าหรือแม้แต่เรื่อง เรื่องที่เขาเป็นเบบี้บูเนี่ยเขาก็คิดอยู่แล้วว่าเฮ้ย เขารู้แล้วอาการฮอร์โมนเปลี่ยนเป็นไงเขาจะแบบเขาจะดีลกับตัวเองได้เขาไม่ต้องกลัวเขาก็เลยบอกให้ผมอ่ะไปทำงานได้เลยในช่วงนั้นที่ที่ผมเล่นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
อืม
ก็ พอพอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็เลยคิดว่าแบบอ๋อจริงๆแล้วก็คือ อย่าว่าแต่อย่าอย่าว่าแต่แฟนผมเลยคือทุกคนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแบบฮอร์โมนมันเปลี่ยนหรืออะไรเงี้ยผมว่าตอนนี้มันก็เป็นปัญหาที่แบบทุกคนก็คงเข้าใจกันดีว่าว่าบางทีอ่ะเราไม่สามารถอธิบายได้นะว่าความรู้สึกเรามันเป็นยังไง
อืม
มันต้อง คนที่อยู่ข้างๆมันต้องแบบต้องอยู่ใกล้ๆอ่ะจะบอกว่าให้กำลังใจบางทีมันก็ส่งไปไม่ถึงเหมือนกันใช่มันต้องอยู่ข้างๆบางทีแบบ
มันต้องเข้าใจ
ต้องอยู่กับเขากุมมือเขาไว้อะไรเงี้ย
บางคนบางคนบอกว่าอ้าวช้อปปิ้งไม่เจออะไรอย่างเงี้ยแก้ไขด้วยวิธีนั้นพี่บีมเป็นไหมคะ
ผมก็อยากให้เขาช้อปปิ้งนะแต่เขาบังเอิญเป็นคนแบบว่าว่าจะใช้เงินเขาก็แบบว่า
คิด
คิด
เออ
เยอะ
คิดเยอะด้วย
เยอะ
เออ
แล้วครอบครัวเราก็เป็นแบบว่าอยากจะอยากอยากจะ save ทุกอย่างเพื่อแบบ
เออ
คูณสี่
เออ
ใช่ทุกอย่างมันค่าใช้จ่ายมันคูณสี่อยู่แล้วนะครับผมก็ก็กลัว
อย่างพี่ออย อย่างพี่ออยนี่ต้องใช้วิธีไหนในการนั่นครับ
ฮะ
เวลา
อย่างพี่ออยต้องใช้วิธีไหนในการรับมือครับต้องใช้วิธีไหน
ของกินหรืออะไรเงี้ย
อ๋อของกินก็เป็นนะบางทีเขาก็ชอบอะไรแบบอยากกินอะไรหวานๆเขาก็จะบอกตรงๆเขาเป็นคนแบบว่าถ้าเผื่อเขาอยากได้อะไรเขาจะบอกตรงๆ
เออ
อ่า
เขาอยากได้ของอะไรเขาก็บอกผมตรงๆว่าเอ้ยเราอยากได้ใช่ครับก็พาไปเลย
เราก็จัดให้ทุกอย่าง
สปอยเลยช่วง
ใช่
เออเออ
นี้
เพราะคิดว่าแบบ สิ่งที่เขาทำอยู่มันเป็นการเสียสละมากๆแล้วอืม
อืม อืม
มากๆจริงจนไม่รู้เราจะเราจะช่วยยังไง
ลดลดการปะทะ
เออ
ก็ตามใจไปเลย
เออ
<laughs> ใช่ครับใช่
อ่าโอเคครับ
อ๋อ